อ่ะวันนี้ กอง ไม่กองดิวาล์ว เช็ควาล์วเรามีปัญหาครับ น่าจะมีเศษตะกันหรือเศษฝุ่นไปอุดตันเช็ควาล์วตัวนี้มันเลยไม่ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ น้ำที่จะปล่อยมาทางนี้นะ มาจากน้ำประปาเข้าเข้านี่มานี่ผ่านเช็ควาล์วระดับน้ำนะ แล้วก็ลงไปนี่ ปึ๊บไปส่งเข้าใต้ถังนะครับ น้ำผ่านใต้ถังขึ้นมาด้านบนเป็นการกรองเศษแบบหยาบๆนะกรองเศษ ใบไม้เศษซากสัตว์อะไรเงี้ย แค่นั้น เดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขกันว่ากรองมันเกิดอะไรมันทำไมถึงตัน มาให้ดูน้ำนี่ขนาดกรองชั้นแรกนะ ดูสีน้ำ <laughs> อันนี้ประมาณ ประมาณ กี่เดือนวะ ครั้งสุดท้ายที่ผมทำการแก้ไขกรองไปน่าจะประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วนะเออ อันนี้ผมสั่งซื้อมาใหม่อีกสองตัวตัวละแปดสิบกว่าบาท แต่หลังๆมามันขึ้นแล้วนะขึ้นเป็นร้อยแล้วแต่มันตอนนี้ไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่ ผมซื้อสำรองสองตัวเผื่อตัวนี้มันมีปัญหา ตั้งแต่ใช้งานเครื่องกรองน้ำสองร้อยลิตรนี่มานะ ผมเปลี่ยนเช็ควาล์วตัวนี้หนึ่งตัวละนี่ตัวที่สอง โอเคเดี๋ยวมาดูมันตันตรงไหน นี่ครับเจอสาเหตุแล้วฮะ นะ นี่ไง หอย <laughs> มีสารพัดอย่างเลยนะตัวนี้ เศษตะกันเศษฝุ่นเศษ พอดีว่าตรงนี้ผมไม่ได้ออกนะฮะ มา คือตัวแรกที่เสียไปอะผมตัวนี้ผมถอดออก แต่ตัวนี้ผมไม่ถอด เพื่อที่ป้องกันพวกนี้แหละพวกหอยพวกกุ้งเนี่ย เป็นปัญหาฮะ <coughs> นี่ตัวนี้ช่วยได้ฮะเห็นไหม มีเศษอะไรเต็มหมดเลย โฟกัสไหม เออเนี่ยประมาณนี้แหละ แล้วก็ล้างน้ำก่อน เดี๋ยวเรามาลองไล่ระบบดู ว่ามันจะ โอเคปะ น้ำนี่ผมใช้ปั๊มอัตโนมัตินะมันก็เลยไหล ตอนนี้ผมปิดระบบของประปาแล้วปิดวาล์วประปาแล้ว ถึงมันจะเล็กก็จริงนะแต่ว่ามันเพียงพอมัน คือระบบมันกรองได้ทันอยู่เพราะผมเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ละ ผมเสริมท่อเข้าไป เพื่อให้น้ำมันไหลได้กรองได้เพียงพอต่อการใช้งาน อันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดภายนอกแล้วลอง ลองเช็คดูว่าน้ำเข้ากับน้ำออกทำงานปกติไหม เนี่ยโอเคเห็นปะไหลละ นี่คือว่าโอเคผ่านแล้วนะ พอเราเอาหอยออกละทีนี้น้ำแรงดันน้ำตัวนี้มันก็จะ เนี่ยความแรงก็ปกตินะ น้ำเข้าน้ำออก ตามลูกศรครับ ถ้าเราใส่ครั้งนี้มันจะไม่ไปนะเห็นปะ อันนี้ทางนี้คือเข้า เรียบร้อยทีนี้เราก็ประกอบได้เลย ไหนๆก็ไหนๆละทำความสะอาดถังนิดนึง ว่าคราบตะกอนตะกันเพียบ ในถังนะ คือกองชั้นแรกนี่มันอาจจะมีแบบว่าคราบเยอะหน่อยดูให้ดู เห็นไหมฝั่งเนี้ย ยังไม่ขัดฝั่งเนี้ยขัดละนะ เอาใหม่